สวัสดีค่ะ กะมาพบกับแม่เพ็ญ จินดามณีพารวย อันนี้เป็นช่องยูทูบใหม่ แล้วก็มีแนวทางหวยให้จั่งซี้ มื้อนี้หั้น ไปตัดเล่นตัดเอาเด้อ สองโต มักสองโต กายไปกลับพร้อม มื้อนี้มีแนวทางหวยให้แบบนี้ จั่งซี้เนาะ ให้จั่งซี้ แนวทางหวยให้ ฝากช่องแม่เพ็ญ จินดามณีพารวยเด้อพี่น้อง ขอให้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ช่องใหม่แม่เพ็ญ จินดามณีพารวย แม่เพ็ญ จินดามณีพารวย สิมาให้แนวทางหวยฮานอย แล้วก็หวยลาว มักหวยอิหยังก็เฮ็ดเอา คือไปกลับพร้อม ไปและกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไปและกลับพร้อม แชร์ต่อๆ กันไป แล้วก็กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องยูทูบแม่เพ็ญ จินดามณีพารวยแหน่เด้อพี่น้อง ขอฝากช่องแหน่ เพื่อจะได้เป็นสะพานบุญ กัลยาณมิตรญาติธรรม ขอให้แชร์ช่วยๆ กัน สิได้เป็นสะพานบุญนำกันเด้อ มื้อนี้มีจั่งซี้ ล้วงไหได้ 903 หรือจะเป็น 608 หรือจะเป็น 8998 6336 9339 หรือสิมา 4334 0330 แล้วก็เบิ้ลก็มี 8866 มื้อนี้มักตัวใดให้ไปซื้อไปตัดเล่นตัดเอา มักตัวใดก็ตัดพร้อม แล้วก็ไปกลับพร้อมเด้อ คันไปบ่กลับตับแตกเด้ ให้มาจั่งซี้เนาะ แล้วก็ไปตัดเล่นสลับตัดไปตัดมาไปกลับพร้อม รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ฝากว่ามื้อนี้วันที่ 24 วันอังคาร 24 เดือน 11 ปี 63 เด้อ ฝากช่องแม่เพ็ญ จินดามณีพารวยแหน่เด้อพี่น้อง ให้เป็นแนวทาง บ่มีผู้ใดฮู้ว่าหวยสิออกตัวใด อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อ แชร์ต่อๆ กันไปแหน่เด้อ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ จ้า